อานาปานสติ มันจะเรียกว่ายอดสุดทางวัฒนธรรมด้านจิตด้านวิญญาณของมนุษย์ วัฒนธรรมของมนุษย์มีหลายด้านด้านวัตถุด้านอะไรก็มี แล้วด้านจิตด้านวิญญาณนี่แล้วความรู้เรื่องอานาปานสตินี่แหละ คือยอดสุดทางวัฒนธรรมด้านจิตด้านวิญญาณของมนุษย์ เพราะว่าพอมนุษย์มารู้เรื่องนี้แล้วเรื่องมันจบนี่ ไม่มีใครมาสอนให้ดีกว่านี้สูงกว่านี้ได้ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ดับทุกข์ได้สิ้นเชิง ดับตัวตนได้สิ้นเชิงดับทุกข์ได้สิ้นเชิงมันก็จบ เป็นยอดสุดของวัฒนธรรมทางฝ่ายจิตใจของมนุษย์ เราไปใช้ควบคุมวัตถุด้วยก็ได้อย่าให้วัตถุมันมีอำนาจครอบคลุม เราเนี่ยบังคับกันได้ทั้งฝ่ายวัตถุและฝ่ายจิตใจ แต่ความประสงค์ใหญ่มันก็คือวัฒนธรรมทางด้านจิตใจของมนุษย์เรา อ้าวที่มันจะทำได้อย่างไรทำได้อย่างไร ก็ว่าเมื่อฝึกอานาปานสติครบแล้วมันจะได้ธรรมะ ที่จำเป็นจำเป็นมาครบถ้วน สำหรับควบคุมกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท คือควบคุมโลกโลกนี้คือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท พูดอย่างนี้ถ้าฟังไม่เข้าใจอีกก็แย่มากโลกนี้คือกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทที่กำลังเป็นไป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 กระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละคือโลก ควบคุมโลกก็คือควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาท ควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทก็คือควบคุมโลก เดี๋ยวนี้ฉันมี เครื่องมือสูงสุดควบคุมกระแสปฏิจจสมุปบาทคือควบคุมโลก คือธรรมะที่จะได้รับออกมาจากการปฏิบัติอานาปานสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอระบุไปยังธรรมะ สี่ข้อธรรมะสี่ข้อ เรียกว่าธรรมะสี่เกลอธรรมะนี่ต้องไปด้วยกันแยกกันไม่ได้จึงต้องเรียกว่าธรรมะสี่เกลอไปด้วยกัน หนึ่งคือสติ สองคือปัญญา สามคือสัมปชัญญะ สี่คือสมาธิสี่เกลอสี่เกลอ ลองปฏิบัติอานาปานสติให้ครบถ้วนจะมีสี่เกลอนี่เหลือใช้ มีเหลือใช้ทีเดียว เราเกิดมาจากท้องแม่มีสตินิดหน่อยไม่ใช่ไม่มีเสียเลย พอจะกินข้าวทางปากไม่กินทางจมูก สติทางนี้มันไม่พอ มีปัญญารู้เพียงเท่าที่เด็กๆมันรู้มันไม่พอ มีสัมปชัญญะอย่างเด็กๆรู้มันก็ไม่พอ มี สมาธิอย่างที่เด็กๆรู้มันก็ไม่พอมันต้องมีมากกว่านั้น มาฝึกกันที่นี่ด้วยอานาปานสติมันก็จะมี สติมากขึ้น ปัญญามากขึ้น สัมปชัญญะมากขึ้น สมาธิมากขึ้นจนอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าเพียงพอเพียงพอ ถูกต้องและเพียงพอ คำนี้ต้องคู่กัน ถ้าไม่ถูกต้องมันใช้ไม่ได้มันเป็นมิจฉามิจฉาสติมิจฉาญาณะมิจฉา อะไรไปหมดเป็นมิจฉาไปหมดมันต้องถูกต้องถูกต้องเป็นสัมมาสัมมาสัมมา แล้วมันก็ต้องมากพอด้วยถูกต้องต้องมากพอด้วยถูกต้องไม่พอใช้ไม่ได้ต้องถูกต้องชนิดที่มากพอ นี่มันไม่ถูกต้อง แล้วไม่มากพอเราก็ฝึกให้มันถูกต้องและมากพอโดยการฝึกอานาปานสตินี่ คุณก็จะมีสติมากพอ ถูกต้องและมากพอ มีปัญญาถูกต้องและมากพอสัมปชัญญะถูกต้องและมากพอ มี สมาธิถูกต้องและมากพอ ที่ปฏิบัติอย่างไรใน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 การดัดจัดกิเลส พอเผชิญข้าศึกข้าศึกมาเผชิญหน้า เช่นรูปมากระทบตาเสียงมากระทบหูกลิ่นมากระทบจมูก นี่เรียกว่าเผชิญหน้าข้าศึก เผชิญหน้าข้าศึกต้องมีอะไรอ่ะ สติสติเผชิญหน้าข้าศึก ระลึกได้ว่านี่ข้าศึกนี่ข้าศึกมีสติระลึกได้ สติ ก็ไปเอาปัญญามา เราเรียนรู้ปัญญาไว้สต็อกใหญ่มากพอ สติไปเลือกเอาปัญญาที่จะแก้เหตุการณ์อันนี้ได้เอามาเฉพาะหน้า เป็นปัญญาเฉพาะหน้าที่ ปัญญาใหญ่ๆทั้งมากมายมาเฉพาะส่วนที่จะทำหน้าที่ในกรณีนี้ เรียกว่าสัมปชัญญะมันก็คือปัญญานั่นแหละ สัมก็แปลว่าพร้อมปะก็ว่าทั่วยาก็ยาก็รู้ สัมปชัญญะ ปัญญาทั้งเหมาะสมที่สุดเฉพาะหน้าที่ที่สุด เอาปัญญามา แล้วก็ทำการต่อสู้กับอารมณ์โดยเฉพาะในขณะแห่งผัสสะ นี่กำลังจิตมันอ่อนมันจะแพ้มันมันมันจะอ่อน ก็ต้องใช้กำลังของสมาธิสมาธิคือกำลังมหาศาล สัมปชัญญะมันก็สู้ได้จนชนะ บังคับผัสสะได้มันก็ไม่มีปัญหา ความลับมันมีอยู่ว่าถ้าไม่มีสติแล้วมีสติมันก็ไม่รู้อะไรไม่ไม่รู้สึกอะไรมันก็ไม่ได้วิ่งไปเอาปัญญามา พอมีสติมันก็เร็วมากเป็นลมกรดไปเอาปัญญามา หยิบมาเฉพาะที่จะใช้แก้ปัญหา เหมือนกับในตู้ยามียามากเยอะแยะน่ะแต่พอจะกินจริงมันกินอย่างเดียวใช่ไหม หรือว่าสะสมอาวุธไว้เต็มบ้านเต็มเรือนหลายหลายชนิดนานาชนิดแต่พอจะใช้ปราบข้าศึกมันใช้อย่างเดียวเท่านั้นแหละนั่น สติมันสามารถที่จะไปเลือกเอามาจากคลังของปัญญา เฉพาะปัญญาพิเศษจะมาทำหน้าที่เรื่องนี้เรียกว่าสัมปชัญญะ ปัญญาเปลี่ยนชื่อเป็นสัมปชัญญะปัญญาในคลังเรียกว่าปัญญาปัญญาในหน้าที่การงานเฉพาะเรียกว่าสัมปชัญญะ สัมปชัญญะก็เผชิญหน้ากับข้าศึก คืออารมณ์ที่มากระทบ ที่มันอ่อนแอมันปวกเปียกมันไม่มีกำลังแรงพอต้องเอาสมาธิสมาธิ มาช่วยให้เป็นกำลังเป็นน้ำหนัก ปัญญาหรือสัมปชัญญะนี่เปรียบเหมือนกับความคมความคมของมีดเนี่ยมันจะคมวิเศษเท่าไหร่ก็ตามแต่ แต่ถ้ามันไม่มีน้ำหนักที่จะกดลงไปมันไม่ตัดหรอกมันบ้า คมเป็นบ้าเปล่าๆมันไม่มันไม่ตัดมันต้องมีน้ำหนัก ความคมมันจึงจะตัดเราจึงต้องมีสมาธิ เราต้องฝึกสมาธิมากพอสำหรับจะเป็นน้ำหนักที่จะทำให้ความคมหรือปัญญามันตัดลงไป สี่เกลอ ช่วยจำไว้ให้ดีคู่ชีวิตนี่สี่เกลอ มีสติรวดเร็ว รวดเร็วมันก็ เร็วอย่างสายฟ้าแลบดีกว่า คนโบราณเขาใช้คำว่าลูกศรความเร็วของลูกศร สติแปลว่าความเร็วของลูกศร เร็วมากขนาดนั้นน่ะ เป็นเครื่องขนส่งนั่นน่ะไม่ไม่จะทำขนส่งไปเอาสติมาเอาไปเอาปัญญามา สติทำหน้าที่ระลึกได้แล้วไปเอาปัญญามา เอามาเฉพาะที่จะแก้สถานการณ์โดยเฉพาะเรียกว่าสัมปชัญญะไม่เอามาทั้งหมดป่วยกลาง เอามาเฉพาะจะแก้สถานการณ์นี่สติมันเลือกเองมันทำวิจยะเองมันเลือกเอง มันก็ได้มาเหมาะสมเป็นสัมปชัญญะ นี่แรงไม่พอเอามาสมาธิมาให้แรงน้ำหนักมันพอ นี่เคยจำไว้ว่าสติเอาปัญญามาทำเป็นสัมปชัญญะ แล้วก็เอาสมาธิเป็นกำลังน้ำหนักสำหรับให้มันตัด นี่ธรรมะสี่เกลอธรรมะสี่เกลอ ท่านใช้ได้แม้ในการทำไร่ทำนาค้าขายกิจการในโลกก็ใช้ได้ธรรมะสี่เกลอนี่ แต่เดี๋ยวนี้เราพูดกันเฉพาะท่านจะบรรลุธรรมะสูงสุดคือนิพพาน มีสติมีปัญญามีสัมปชัญญะมีสมาธิ สี่อย่างเท่านี้ก็เหลือกินนะแต่มันมีอีกมากมายมากมายไปเตล็ดอีกมากมายมหาศาลออกชื่อไม่ไหวนะ เป็นธรรมะสมังคีมาด้วยกันมาด้วยกันอีกมากมายหลายอย่างไปถามพวกอภิธรรมนี่เขารู้รู้เรื่องนี้ดี อาตมาไม่ต้องการมากกว่าสี่อย่างนี้ สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิเอามาทันเวลาแก้ปัญหาได้ ระงับกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทหยุดลงเพียงแค่ผัสสะไม่ทำให้เกิดความทุกข์ไม่ไม่ไปถึงความทุกข์ จึงขอร้องขอร้องท่านทั้งหลายว่าจงมีธรรมะสี่เกลอธรรมะสี่เกลอ ให้เพียงพอ ให้ถูกต้องให้ทันเวลาให้ทันเวลาให้ทันเวลาคโนมาโวอุปัจจคา ขณะมีอยู่ขณะเดียวเท่านั้นถ้าพลาดไปแล้วไม่ไม่ทันล้มเหลว ต้องทันเวลาทันขณะมาทันขณะ สติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิมาทันเวลามาทันขณะ มันก็แก้ปัญหาได้แก้ปัญหาได้ นี่สิ่งสูงสุดศักดิ์สิทธิ์จะเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นไสยศาสตร์ก็ได้ ถ้าถือไสยศาสตร์ก็ขอให้ถือคุณของธรรมะอย่าถือผีสางเทวดาบ้าบ้าบอบอ ไสยะมันแปลว่าดีกว่าดีกว่าไม่มี แต่ไสยะมันแปลว่าหลับหลับนอนหลับก็ได้ ไสยศาสตร์แปลว่าศาสตร์สำหรับนอนหลับก็ได้ พุทธศาสตร์พุทธศาสตร์ศาสตร์สำหรับตื่นตื่นไม่หลับ แต่ไสยะมันแปลว่าดีกว่าไม่มีก็ได้ มันเอาไสยศาสตร์ ดีกว่าไม่มีดีกว่าไม่มี สติ ปัญญาสัมปชัญญะสมาธินี่เอามา ให้ ให้ถูกต้องให้เพียงพอทันแต่เวลาจะคุ้มได้หมดคุ้มได้หมด ความทุกข์มาแตะต้องไม่ได้ขอให้ท่านทั้งหลายจำไว้ให้ดี ถ้าฝึกอานาปานสติสำเร็จแล้วท่านจะมีสติปัญญาสัมปชัญญะสมาธิ พอเหลือใช้ไปอีก เหลือเหลือใช้ก็หมายความไปใช้อย่างอื่นได้ ใช้ดับทุกข์โดยตรงแล้วเหลือใช้ก็ไปใช้ทำไร่ทำนาค้าขายอะไรก็ได้ มันเป็นคู่ชีวิตจริงๆธรรมะที่จะเป็นคู่ชีวิตจริงๆก็คือธรรมะสี่เกลอ นั้นฝึกฝนไว้ให้ ให้ชำนิชำนาญให้ชำนิชำนาญ อยากจะชี้แนะอีกอย่างหนึ่งว่า อานาปานสติ สี่หมวดหมวดละสี่ขั้นสิบหกขั้นเท่านี้ เรียกอานาปานสติสี่หมวดเท่านั้น มันครอบคลุมหมดทั้งกระบี่ทั้งกระบี่ของพระพุทธศาสนา มันจะมีทานมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติมีวิมุตติญาณทัศนะ โดยมากเราพูดเพียงห้าอย่างเอาทานออกไปก็ได้ ศีล สมาธิ และปัญญาและวิมุตติและวิมุตติญาณทัศนะมันจบตอนนี้มันมีห้านี่ ในอานาปานสติสี่มันมีครบ ไม่มามานั่งมานั่งรับศีลอยู่เหมือนกับที่เขาว่ามารับศีลกันเสียก่อนจึงทำสมาธิป่วยกา ทำสมาธิอานาปานสติศีลมาเองศีลมามหาศาลศีลมาเอง ในรับศีลก่อนทำมันเป็นพิธีรีตอง เป็นพิธีรีตองนี่ที่ปรัมปรา ลงมือทำอานาปานสติมันมีการควบคุมบังคับกายวาจาใจในตัวมันเองมีศีลเต็มที่อยู่ในอานาปานสติ แล้วก็มีสมาธิมีตัวสมาธิอยู่แล้วในตัวอานาปานสติ แล้วมีปัญญารู้แจ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามที่เป็นจริง เป็นยถาภูตสมปัญญาครบถ้วน พอปัญญาทำหน้าที่ทำหน้าที่มันก็วิมุตติหลุดออกมาจาก อุปาทาน นี่เรียกว่าวิมุตติ เราวิมุตติญาณทัศนะเห็นแจ้งโดยประจักษ์ว่าเดี๋ยวนี้วิมุตติแล้วโว้ย ในธรรมะห้าอย่าง ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะนั้นเป็นทั้งกระบี่ทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ห้าอย่างนั้นมีอยู่ในอานาปานสติ ไม่ต้องพูดถึงทานไม่ต้องพูดถึงศีล มันมีมาเองมันถูกลากมาเองโดยอัตโนมัติ มันเขาเรียกว่าสมังคีมันมาด้วยกัน อานาปานสติจึงมีพุทธศาสนาหมดทั้งกระบี่พรหมจรรย์หมดทั้งกระบี่ ดับทุกข์ได้สิ้นเชิง มีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติมีวิมุตติญาณทัศนะ อาตมาชอบสิ่งทั้งห้านี่มาก เลยเอามาเตือนใจไว้เสมอไอ้เสาห้าเสาอยู่บนหลังคา หลายๆแห่งเสาห้าเสาอยู่บนหลังคา ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะเตือนใจไว้เสมอ มันมีรวมอยู่แล้วในอานาปานสติอย่างครบถ้วน นั่นไม่ต้องไปภาวะผวังเรื่องศีลมาท่อง ศีลต้องสิกขาบทแล้วก็ไม่มีศีลรับศีลจนตายก็ไม่มีศีล ลองไปทำอานาปานสติจะมีศีลทันทีมีครบมีถ้วนมีบริบูรณ์ถูกต้องทันที ไม่ต้องมานั่งปาณาติปาตาเวอะไรอย่างนี้ แล้วเอาสิกขาบทเป็นศีลนี่ยิ่งโง่มากสิกขาบทช่วยมีศีลไม่ใช่ตัวศีล ตัวสิกขาบทไม่ใช่ตัวศีลนะแต่ตัวช่วยมีศีล ศีลคือความสงบระงับไปแห่งกิเลสและความทุกข์ในในเบื้องต้นในขั้นต้น มีศีลได้พอสักว่าทำอานาปานสติ แล้วก็มีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติมีวิมุตติญาณทัศนะ ครบถ้วนหมด ก็เรียกว่าสัมมัตตสิบ สัมมาสัมมาสัมมาเพียงแปดนี่เรียกว่าอริยะอัฏฐังคิกมรรคเติมเข้าไปอีกสองสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติเป็นสิบ เรียกว่าสัมมัตตสิบนั่นน่ะคือหมดทั้งกระบี่ทั้งหมดของพระพุทธศาสนา สัมมาทิฏฐิมันรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทถ้าพูดให้ชัดสัมมาทิฏฐิมันรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท สัมมาสังกัปปะมันอยากจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของปฏิจจสมุปบาท แล้วมันก็ปฏิบัติด้วยสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวอยู่เป็นพื้นฐาน แล้วก็มีสัมมาวายาโมภาคเพียรภาคสัมมาสติ ควบคุมให้มันถูกต้องอยู่ตลอดไป สัมมาสมาธิสมบูรณ์แบบมันก็เกิดขึ้น เรียกว่าไปจำชื่อไว้ดีนะอริยสัมมาสมาธิมีบริวารเจ็ด เคยได้ยินไหม อยากจะพรรณนามาพูดไม่เคยได้ยินกันนะ มันมันอยู่ในในพระสูตรที่ไม่ค่อยเอามาพูดกัน พวกจัตตารีสกสูตรนั้นเนี่ย ออกชื่อว่าอริยสัมมาสมาธิมีบริวารเจ็ด คือสมาธิสมาธิมันตัวยืนเป็นเป็นแม่ทัพเลย แล้วนอกเจ็ดนั่นน่ะมันเป็นตัวบริวาร มีสัมมาทิฏฐิเป็นกองหน้าเป็นกองนำหน้า มีสัมมาสังกัปปะเป็น ความประสงค์เป็นวัตถุประสงค์มีสัมมาวาจาเป็นการประพฤติปฏิบัติ เป็นกำลังเป็นเสบียงเป็นอะไรเรื่อยมา มีสมา มีสัมมาวายามะเป็นความกล้าหาญเป็นความภาคเพียร สติก็มีอยู่ตลอดเวลา ไอ้สัมมาสมาธินี่มันจะกระโดดขึ้นมาเป็นอริยะสัมมาสมาธิมีลูกน้องเจ็ดมีบริวารเจ็ด จะจำให้ดีอริยะสัมมาสมาธิมีบริขารเจ็ดก็ได้มีบริวารเจ็ดก็ได้มีลูกน้องเจ็ดก็ได้ขณะนั้นจะบรรลุมรรคผล ต้องด้วยอริยสัมมาสมาธิมีบริวารเจ็ดมันจึงจะตัดกิเลสตัดอนุ อนุสัยตัดสังโยชน์ สมาธิเป็นตัวแม่ทัพนอกนั้นเป็นอุปกรณ์ให้แม่ทัพเนี่ยทำงาน แม่ทัพมันต้องมีปัญญา สมาธิต้องมีปัญญามาเป็นจูงนำมีสังกัปปะดึงไปให้มันถูกต้องให้มันสำเร็จและมีการประพฤติครบถ้วน อริยะสัมมาสมาธิมีบริวารเจ็ดนั่นเป็นการบรรลุธรรม เป็นการตัดกิเลสตัดสัญญาตัดอนุสัย แล้วขอให้สนใจเป็นพิเศษ แล้วมันจะใกล้เข้าไปมันจะใกล้เข้าไป คุณปฏิบัติอานาปานสติถึงที่สุดแล้วมันจะไปลงที่อริยะสัมมาสมาธิมีบริวารเจ็ดมีบริขารเจ็ด จบที่นั่นนะจบที่นั่น อย่าเข้าใจผิดเอาสัมมาทิฏฐิเป็นแม่ทัพนะแม่ทัพแม่ทัพนั่นคือ สมาธิ คือตัวสมาธินอกนั้นเป็นบริวารเป็นเรื่องประกอบเป็นไอ้ที่ปรึกษาเป็นอะไรทั้งหมดของแม่ทัพ เมื่อแม่ทัพได้สิ่งทั้งเจ็ดมาเป็นบริวารแล้วมันก็ครบ ชนะข้าศึกแน่ ทีนี้ก็จะต้องสังเกตดูให้ดีว่าสัมมาสัมมาสัมมานั่นมันสำคัญคือมันถูกต้อง มันต้องมีปัญญาถูกต้องครบถ้วนมันจึงจะมีสัมมาสัมมา ทิฏฐิที่ไม่ถูกต้องมันเป็นมิจฉาทิฏฐิ แม้ว่าทิฏฐิถูกต้อง แต่ถ้ามันไม่เป็นไปเพื่อนิพพานมันก็ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิ ต้องถูกต้องเพื่อนิพพาน ทิฏฐิธรรมดาสัมมาทิฏฐิธรรมดา นี่ก็มียังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิในอริยมรรค สังกัปปะก็เหมือนกันธรรมดาธรรมดาก็มีไม่ใช่สัมมาทิฏฐิในอริยมรรคสัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะธรรมดาธรรมดาก็ยังไม่ใช่เป็น องค์แห่งอริยมรรค จะเป็นสัมมาสัมมาสัมมาได้ก็ต่อเมื่อมันมีความหมาย ว่าเป็นไปเพื่อพระนิพพาน มีพระบาลีกล่าวไว้ชัดว่ามันต้องเป็นวิเวกนิสสิตังอาศัยวิเวกวิราคนิสสิตังอาศัยวิราคะ นิโรธนิสสิตังอาศัยนิโรธะ โวสักขะปรินามิงน้อมไปเพื่อการเสียสละ โวสักขะปรินามิงน้อมไปเพื่อการโยนทิ้งโยนทิ้งโยนทิ้ง มันจะเรียกว่าทิฏฐิสังกัปปะวาจากรรมันตะได้ทั่วไปถ้ามันไม่มีองค์ประกอบนี้มันไม่เป็นสัมมา ไม่เป็นสัมมามันก็ไม่เป็นอริยมรรคมีองค์แปด เพราะนั้นท่านจะต้องจัดให้คุณธรรมทั้งหลายของท่านที่มีอยู่นั่นเป็นสัมมาขึ้นมา ทำให้มันเป็นไปเพื่อวิเวกทำให้เป็นไปเพื่อนิโรธ ทำให้เป็นไปเพื่อ วิเวกะ วิราคะนิโรธะ นั่นพูดสักขะปรินามีมันน้อมไปน้อมไปเพื่อความโยนทิ้ง คือไม่มีอุปาทาน มีสติธรรมดาก็ได้แต่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิถ้ามันไม่เป็นไปอย่างนี้ มีความเพียรธรรมดาก็ได้แต่มันไม่เป็นไปอย่างนี้เราก็ไม่ใช่ไม่เรียกว่าสัมมาวายามะ ถ้าต้องการสัมมาสัมมาสัมมาแล้วก็จับให้มันเป็น อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ แล้วน้อมไปเพื่อการปลดปล่อยปลดปล่อยโยนทิ้ง ศัพท์คอมมิวนิสต์คำนี้ก็ดี ปลดปล่อยปลดปล่อยพูดสักขะปรินามิงต้องเป็นไปเพื่อการปลดปล่อย ปลดปล่อยสัตว์โง่โง่ออกมาจากกองทุกข์คืออวิชชา เป็นสัมมาสัมมาสัมมาแล้วก็เรียกว่าสัมมัตตะความถูกต้องมีอยู่สิบเติมเข้าไปอีกสองคือสัมมาญาณะรู้อย่างถูกต้องและสัมมาวิมุตติวิมุตติอย่างถูกต้องแม้แต่วิมุตติก็ยังมีวิจมิจฉาวิมุตติแต่มันใช้ไม่ได้ มันต้องมีสัมมาสัมมาเป็นสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติเติมเข้าไปที่แปดมันกลายเป็นสิบนั่นแหละพุทธศาสนาที่สมบูรณ์ ถ้าเป็นเพียงอะไรมากมีองค์แปดมันเป็นเพียงส่วนเหตุส่วนที่จะทำให้เกิดผล มันต้องเติมส่วนผลเข้าไปอีกสองคือสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติก็สมบูรณ์ทั้งส่วนที่เป็นเหตุและส่วนที่เป็นผลเป็นผลเลยเป็นพุทธศาสนาที่สมบูรณ์ โดยชื่อเรียกว่าสัมมัตตสิบ น่าเศร้าน่าสงสารที่คำนี้ไม่ค่อยจะเอามาพูดจากัน พูดจากันแต่เพียงแปดแปดอะไรมากมีองค์แปด ในส่วนการปฏิบัติเพื่อให้เกิดผล เอาผลอีกสองคำมาพูดด้วยเป็นสัมมัตตสิบความถูกต้องสิบประการ ปฏิบัติอานาปานสติให้ถูกต้องให้ครบถ้วนตาม ตามกฎเกณฑ์ตาม หลักนั่นเถิดจะมีสัมมัตตสิบสัมมัตตสิบ คือมีพระพุทธศาสนาที่สมบูรณ์แบบครบถ้วนทุกอย่างทุกประการเป็นแน่นอน ขอให้ท่านทั้งหลายมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาคืออิทธิบาทในการประพฤติกระทำอันนี้ ให้มีความกล้าหาญมีความภาคเพียรในการกระทำเรียกว่าอย่างพอใจเป็นสุขไปเลยปฏิบัติธรรมะอย่างเป็นสุขอย่างพอใจไปเลยไม่ต้องโศกเศร้า ไม่ต้อง หดหู่ละเหี่ยละห้อยอะไร ร่าเริงมีปีติมีปราโมทย์ปฏิบัติไปด้วยความบันเทิง ก้าวหน้าไปตามลำดับตามลำดับ ของสิ่งที่เรียกว่าอานาปานสติ อานาปานสติสมบูรณ์แล้วสติปัฏฐานสี่ก็สมบูรณ์ สติปัฏฐานสี่สมบูรณ์แล้วโพชฌงค์และ มรรคก็สมบูรณ์สัมมัตตสิบก็มีมาเรื่องก็จบ เนี่ยการพูดนี่มันก็สมควรแก่เวลา บางคนอาจจะเบื่อนึกนึกเบื่ออยู่ในใจแล้วก็ได้ มันก็ช่วยไม่ได้เรื่องมันมากกันมาก็ต้องพูดมาก แต่ขอร้องว่าช่วยกำหนดจดจำไว้ดีๆเอาไปคิดไปทำความเข้าใจต่อไปต่อไปให้ดีๆ สำเร็จประโยชน์แน่นอนไม่เป็นหมันเกิดมาชาติหนึ่งไม่เสียทีที่เกิดมาไม่เป็นหมันเพราะได้รับประโยชน์สูงสุดจากพระพุทธศาสนา ขอขอบคุณที่ท่านตั้งใจฟังอย่างดี ขอให้สำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายโดยการจงทุกๆประการ มีความพอใจสนุกสนานอยู่ในการปฏิบัติธรรมะนี้ ทุกลมหายใจเข้าออกทุกลมหายใจเข้าออกเทินขอยุติการบรรยาย